ออกจากที่พัก วันนี้ตื่นเช้ามาก
สวัสดี
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินตอนเช้า เช้ามากเลยอ่ะ ตื่นนี่ 9:01 น.
อยู่บ้านปกติไม่ตื่นป่านนี้นะ
<laughs> ตื่นเช้ากว่านี้ใช่ไหม
ไม่รู้จะเพื่ออะไร
<laughs> ตรงนี้เป็นวัดหัวหินอยู่ข้างที่พักเรานี้เอง
หรือว่าเลี้ยวซ้ายนี้เหรอครับ
เลี้ยว ถ้าไม่กินร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึง <laughs> ข้างหน้านู่นหลังคายื่นออกมาน่ะ หลังคาไม้นั่นน่ะ ไอ้โอ้โหดูคนแถวดูเข้าแถวด้วย จะได้กินไหมอ่ะ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยเกาเหลา ข้าวหมูแดง โจ๊กหมูข้าวต้มปลานี่ไง กินได้ เลิศ
ไปย่างไปเขาไม่ผู้โดยสาร
รอคิวแป๊บ แล้วก็แปลเจ๊กเปียะ เจ๊กเปียะชื่อดังรอคิวอยู่ สองค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคิดให้แล้วไป
เอาอะไรเอ่ย
180ต่อไปมากี่คน
เอาข้าวหมูแดงหมูกรอบหนึ่งต้มเลือดหนึ่งข้าวต้มปลาหนึ่ง
น้ำอะไรจ้า
ไม่เอาค่ะ
น้ำอะไรจ้า ชาเย็นชาดำโอเลี้ยงกาแฟเย็น
เอากาแฟเย็นก็ได้ค่ะกาแฟเย็นหนึ่ง หวานน้อยนะ อะไร
เอา ชาเย็น
ชาเย็นของป้าอร่อยนะจะบอกให้
<laughs>
ไม่เหมือนที่อื่น ไม่เหมือนพวกซาเล้งนะ ซาเล้งมันตามมือนี่ของเยาวราช
แล้วกาแฟเย็นอร่อยไหม
อร่อยสิอร่อยทุกอย่าง
<laughs>
แม่ค้าไม่อร่อยอย่างเดียว
น่ารักจัง
น้ำด้วยอย่าง
ค่ะสั่งค่ะ
พูดตลกไปแค่วันๆหน้าจะได้ไม่เหี่ยว
ค่ะ
ชาเย็นชาดำโอเลี้ยงไมโล
เพิ่มเหรอสั่งข้าวมันไก่เพิ่ม เรียบร้อย เพิ่มหน้าเป็ดมาอีกหนึ่ง เมื่อกี้ไมค์อยู่ไกลตัวไม่ได้ยินเสียงเลย
โอ้ยตกลงว่าคนเมื่อกี้เขาจะเอากลับบ้านใช่ไหมเขาไม่นั่งนี่หรอ แล้วเขายังอยู่ป่ะเรียกเขามาเรียกเขามาเรียกมา
โอเค ไปเรียบร้อยค่ะ
น้องพี่ชอน เมื่อกี้พี่คิดตังค์เท่าไหร่นะ
300
เตรียมให้
ก็คือตอนกินข้าวเมื่อกี้เอาไมค์ติดไว้ที่กระเป๋าแล้วก็ยกกระเป๋าออก ก็เลย ไม่ได้ยินเสียงพูดเลย เสียดายมากเลย คนเยอะมาก จากร้านเจ๊กเปี๊ยะเดี๋ยวเราไปเที่ยวหาดสวนสนประดิพัทธ์ดีกว่า ขี่รถไป10 กิโล ไป วันนานาวาสวนสนุก หัวหิน นี่เรากำลังจะขี่รถไปที่หาดสวนสนประดิพัทธ์กันนะ โอ้ยตรงนี้ที่เที่ยวเยอะล่ะ เนี่ย ถึงแล้ว อุทยานสวนสนประดิพัทธ์
เข้าไหมอ่ะ
เข้าไปเลย
ไม่เสีย
เสีย10 บาทเหรอ มีเหรียญไหม10 บาท เท่าไหร่คะ มอเตอร์ไซค์10 บาทรถยนต์20รถตู้40บัตร100ไป
เอาให้เลี้ยวนี้เลยวะ
ไหนอะ
ง่ายจัง
จะมีสถานีรถไฟด้วยนะ นู่นสถานีรถไฟอยู่ข้างหลังนู่น
เอ๊ะ
นู้นสนามกอล์ฟด้วย
สักขวดไหมเอาสักขวดไหม
จะไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าตามแมป
อ๋อเหรอ อ๋อมันให้โค้งไปตาม GPS ให้พาไปอย่างนี้เลยนะ เออมีสะพานเหมือนกับรถ
มันรู้ได้ไง
อ๋อข้ามทางรถไฟสะพานเนี้ย ทางรถไฟไปจากกรุงเทพก็มี ที่ไปซื้อตั๋วแล้วแบบเป็นเหมือนนำเที่ยววันหนึ่งอะ ราคาไม่ได้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ บรรยากาศป่าเขาลำเนาไพร <laughs>
ทำไมมันต้องมีลำเนาไพรด้วย
มือคล้องจอง
เอา
สถานีรถไฟอยู่ตรงโน้น เลี้ยวขวาไปทางนี้ ไปทางไหนอะ แบบให้ไปทางไหนนี่ปะ
มอไซค์จอดไหนได้
อยู่ข้างหน้าหรือเปล่า มีของขายด้วย อุ้ยนี่อะไรอ่ะซากปลาฟอสซิล ปลาวาฬ ปลาวาฬวาฬไม่ใช่ปลานี่
ไม่เป็นไร
เป็นวาฬเขาเรียกว่าวาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ใหญ่
หาที่จอด
ไม่มี มอไซค์จอดไหนก็ได้
นั่นน่ะสิ จอดไปก่อน โอ้ คลื่นแรง อะไรนะ
เตียงว่าง
ไม่นาน ไม่นาน
อ๋อ
เข้าไปนี่ก็ได้ เขามาเก็บขยะ
โอ้ยคือลมแรงจริง
บรรยากาศ มีของขายอยู่ตรงนู้น ไปดูหาดกันดีกว่า ที่เขาเรียกว่าสวนสนประดิพัทธ์เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
นี่ไง ต้นสนเต็มเลย
ที่อื่นก็มีสนนะ
เหรอที่อื่นเป็นต้นมะพร้าวไม่ใช่เหรอ <laughs> เดินเราไปดูบรรยากาศน้ำทะเลดูทราย เตียงผ้าใบบริการอยู่นะ สวยอ่ะ ดีมากทุกคน เป็นไง น้ำฟ้า สุดมาก นี่มีป้ายแอดสวนสนประดิพัทธ์ รากไม้ที่โผล่มานี่คือรากสนหรือเปล่า เพราะมันมีแต่ต้นสน สวยเนอะ มีเจ้าหน้าที่เขามาเดินเก็บขยะให้เต็มเลย เจ้าหน้าที่นะเต็มอ่ะไม่ใช่ขยะ
ใช่
ป้ายสวนสนไง
แต่นั่งที่กูหลับได้
เนอะ แดดอ่อนๆไม่ร้อนมาก
ไหมเห็นไหมได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม
เสียงอะไร
สู้สู้สู้นี่ชีวิตต้องเดินต่อบอกเลย
ฟังแล้วหมดหายท้อเลย มีความหวังต่อไป
จากท้อแล้วเป็นไง
ท้อกว่าเดิมอีก สัตว์ <laughs>
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยที่มึงพูด
ท้อตรงเสียงมึงพูดนี่แหละ ดีงามมากเลยต้นสนก็ต้นใหญ่อยู่นะ ต้นสนนี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ใหญ่มากเลย
โอ้ น่าจะหลายสิบปีอยู่นะ
เนอะ มีเม็ดด้วยมีเม็ดเหมือนเป็นเมล็ดอะเมล็ดพันธุ์อะ ใช่ ลงไปดูน้ำ จะถามเขาเดียวเท่าไหร่ วันนี้เราไม่มีโปรแกรมเล่นน้ำเลยนะ พามาดูน้ำเฉย น้ำก็โอเคอยู่ เกือบเปียก <laughs> มีร้านอาหาร มีร้านนวดก็มี ตรงนู้นมีของขายเดี๋ยวพาเดินไปดูว่ามีอะไรบ้าง มันน่าจะเป็นของกินเนาะ มีเยอะอยู่หลายร้านอยู่ เงียบสงบดี มีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำบริการ โครงกระดูกปลาวาฬบูด้า ใหญ่อยู่ มีเสื้อผ้าขาย 10:05 น. อาหารตามสั่ง ส้มตำ ลูกชิ้นทอด น้ำ มีทะเลเผาด้วย ประมาณนี้ หาดสวนสนประดิพัทธ์ ก็คลิปนี้เราก็ ขี่กันไปเรื่อยๆ ไปหลายๆที่เลย ขี่ให้คุ้มเลยเนาะ เดี๋ยวจะไปที่ไหนกันต่อก็คอยดูกันต่อไป บ๊ายบาย ให้ขี่จักรยานมาเลิศ จักรยานจากขี่มาจากหัวหินก็ไม่ไกลนะ10 กิโลเองเนาะ นี่ ถ้าไปทางไหนอ่ะ ทางนี้เหรอ อ้าวไม่ได้ปิด ขึ้นสะพานเดิมมาแหละ
ใช่